โอเค วันนี้นุ้ยจะมาทำครัวซองจากแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะเวียดนาม เดี๋ยวมาดูกันเลย ไข่หนึ่งฟองนะคะ วานิลานะคะ อันนี้เป็นเนยนะคะ แล้วก็จะคน แล้วก็ทำการตัดนะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำการม้วน มันจะเป็นให้ดูนะ ของในแป้งมันแบบค่อนข้างเล็กอะ มันจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้ คือม้วนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบ เสร็จแล้วนะคะ ร้อนมาก กรอบมากเลยนะทุกคน มันหอมอ่ะ ก็คล้ายๆนะ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวชิมกัน เพราะว่ามันจะกรอบแล้วข้างในมันจะนิ่มนะ อันนี้เป็นครีมชีสที่นุ้ยทำไว้นะ เดี๋ยวมาปาดครีมชีสกัน Take a bite.